ฮัลโหล Good morning ค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะเด้อ ขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะ เออ บ่มีเรื่องหยังอีกดอก <laughs> นอกจากขายครอบครัวแดก ว่าจั่งใดก่ออีหมอนมึงได้ยินบ่ล่ะ ฮะ อีหมอน อีหมอนแตดแหล่ อีหมอนแตดโกน มึงได้ยินบ่ อีลูกทรพีมึงน่ะ มันบอกว่า มึงอนุญาตหมาดคำให้มันบ่ล่ะ ฮะ อีเฒ่า อีเฒ่าขี้บาป อีเฒ่าจังดีจังไร มึงได้ยินบ่ มึงจุกบ่ มึงมีความรู้สึกแบบใด มึงออกมาอธิบายชาวโลกเขาได้ยินดู มันบอกว่าถ้ามัน ถ้ามันด่ามึงได้เป็นล้านน่ะ นะ มันก็สิด่า โอ้ย โอ้ย อีสัตว์ อี อี อีนี่มันจัดอยู่ในจำพวกแบบปรสิตน่ะไหมคะทุกคนแบบว่าบ่ใส่คำว่าซัวว่าเลวว่าเหี้ยว่าสัตว์ว่าแบบผีเปรตผีหยังนี่น้อยไปด้วยซ้ำนะบ่มีผู้ใดเขามีความคิดแบบนั้นดอก มึงก็เคยเฮ็ดมาแล้วบ่แม่นบ่ฮะ ฮะ อีควาย อีควายตู้ อีดังหมู อีแม่ตู้ อีช้างเฒ่า ฮะ อีชาติชั่ว อีชาติหมา มันก็เป็นเรื่องปกติของมึงบ่แม่นบ่ฮะ เฮ้ย มึงบ่ต้องมาถามพวกกูดอกว่าเฮ้ย มึงรู้ได้ยังไงว่ากูด่าแม่ได้ห้าแสน อีสัตว์ ก็มึงเป็นคนมาบอกชาวโลกเอง เออ มึงภูมิใจ มึงได้โล่ มึงได้โล่ด่าแม่ มึงบอกคนว่า มึงทำได้เหมือนกูไหม กู กู กูด่าแม่กูได้ห้าแสน อีสัตว์ มึงสิได้เท่าใดบ่ใช่ประเด็นนะ แล้วอีกอย่างนึงนะ ที่คนเขาออกมาด่ามึงที่พวกกูออกมามีช่องแฉช่องดำที่ออกมาแอนตี้มึงนะ บ่เกี่ยวสิเรื่องเก่าเรื่องใหม่มึงด่ากับแม่มึงไม่เกี่ยวกับอีสัตว์อีเปรตนะ มันเกี่ยวที่ว่ามึงด่าพ่อแม่พวกกูนะ มึงด่าบุพการีคนอื่น มึงด่าพ่อด่าแม่คนอื่น มึงลากยาวแล้วอีสัตว์ทุกมื้อนี่มึงก็ยังบอก มึงก็ยังไม่หยุดนะ ปากหมา ประเด็นน่ะ เรื่องของมึง เรื่องของโคตรพ่อโคตรแม่มึง มึงสิเป็นหนี้เป็นสิน มึงสิมีรายได้เท่าใดอีสัตว์นะ ขี้คุยอีกแล้ว ขี้คุยอีกแล้ว อีขี้คุย รายได้ห้าหมื่นต่อเดือนว่าซั่น อุ๊ย แต่แดกเหมือนหมูอยู่เหมือนหมาเลยอีสัตว์ เหมือนยาจกเลยนะ เหมือนขอทาน เหมือนคนเร่ร่อนนะมึงอ่ะ กูด่าเฉพาะมึงนะ เออ ก็เรื่องของมึง ก็เรื่องของมึง มึงสิด่าไผก็ซ้ำ เพราะว่าชีวิตประจำวันของมึงน่ะ มึงก็ต้องขอทานไง มึงก็ต้องมาด่าครอบครัวแฉ แม่มึง มึงก็เฮ็ดมาแล้ว มึงก็แต่มึงทำไม่สำเร็จนะ นะ ชีวิตของมึงนี่บ่ได้ว่าสำเร็จ มีคนเบิ่งเป็นแสนว่าติ แสนหยังล่ะ แสนสาหัสบ่ฮะ อีสันดานนะ นี่ช่องคุณภาพคือพวกกูเน้นๆ บ่ต้องหลายดอก สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน อะ ยอดวิวยอดคนดู เพราะว่าพวกกูมุ่งความสำเร็จของพวกกูคือกำจัดขอทานแบบมึงไงอีสัตว์นรกฮะ ผัวกับเมียเหี้ยๆเนี่ยนะ ผัวกับผัวไทยเหี้ยๆกับอีเมียลาวสะทุนกูด่าเฉพาะมึงนะ ได้วงอ่าโคจรมามาพบกันความจันลีจันไร้ความชิบหายวายวอดกับบังเกิดขึ้นนะอีสาดซัวเด้อ แต่มึงคิดมึงก็บาปแล้ว มึงเว้าถูกนะ กูสิด่ากับแม่กู เออกับแม่มึงบ่เป็นแม่พวกกูแน่นอน เพราะว่าพวกกูบ่เคยด่าพ่อด่าแม่นะอีชาติชั่วนะ อีสัตว์ อีปรสิต อีเปรตในร่างคน อีเปรตดิบนะ อีอีอ่าผู้หายหลวง อีนางยักษ์ขโมขีเปรียบใส่มึงเปรียบเบิ่งได้ทุกอย่างสัตว์ทุกชนิดรวมอยู่โตมึงได้อีสาดสัวกับผัวเร็วๆของมึงเด้อผัวสัวๆของมึงนะ บักนาฮีบักนาตาบักแมงดา บักขาลอยบักขาจกนะ บักบ่มีความคิดบักบ่มีสมองบ่มีสติสติปัญญา บักเอาลูกกับเมียมาขายอยู่ขายกิน บักเอาโคตรทางเมียโคตรทางเจ้าของมาขายอยู่ขายกินอีสันดานเอ้ยออกมาคุยออกมาโน่ว่าผัวเจ้าของได้มูลได้มั่งจากพ่อก็กับผัวมึงมันสัวไงนะคนดีๆที่ใดเขาบ่เฮ็ดกันดอกก็ก็บ่ก็บ่แปลกที่สิอยู่นำกันได้แล้วกูสิบอกให้นะเฮ้อบ่มีผู้ใดเขาภูมิใจกับมึงดอก ชีวิตของมึงชีวิตเน่าๆชีวิตสับปะรังเคนะอีสัตว์นะแดกเหมือนหมูอยู่เหมือนหมาตะกี้ตะก่อนชีวิตว่าซั่นเพิ่นอ่าอีงัวลืมตีนอีอีลืมกำพืดนะอีคางคกตกสางอีคางคกขึ้นวอเนี่ยอีสัตว์เดี๋ยวพวกกูมาจัดมึงอีกแน่นอนมึงบ่ต้องห่วงนะกูสิบอกให้งานของมึงคือนั่งขายประจานครอบครัวแดกอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะกูสิบอกให้มึงภูมิใจนะแต่ว่าผลเสียก็อยู่ที่มึงบ่แม่นที่พวกกูอีสาดซัวนะกูสิบอกให้แน่นอนมึงบ่ต้องบอกดอกว่ากรรมบาปตกกูอยู่ที่กูเพราะว่าสภาพมึงแต่ละมื้อมึงก็บ่คือคนล่ะสภาพมึงตอนนี้มึงบ่คือคนมึงเป็นครึ่งคนครึ่งเปรตนะมึงด่าแม่มึงอีหมอนแตดแหละอีหมอนแตดโกดอีแมนหมอนแตดสวดอีหมอนแตดย่านบ่พอมึงยังลากพ่อแม่คนอื่นด่าอีสัตว์